วันนี้เราจะทำเมนูปลาช่อนนึ่งมะนาว หลักการคือว่าต้องล้างปลาให้สะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีความขาวเหลืองเมือกมันออกให้หมดเลยนะคะ ลงไปแล้วนะคะ ฝากำลังกองแกงเนาะ แต่กะบ่เป็นหยังดอก ปั่นหยาบแล้วก็จะมาปรุง ใส่น้ำตาลปี๊บ บีบมะนาว ไม่มีน้ำเลย ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ กี่ช้อน คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรส อร่อยมาก ปลาช่อนนึ่งมะนาวแล้วก็สุกแล้วค่ะ กินดูก่อน อืม อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็จะ โอ้ย ร้อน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  แล้วมี เราก็ย้ายมาใส่ เขาบอกว่าต้องหั่นมะนาวใส่ด้วยเพื่อความสวยงาม ได้จ้า ปลาช่อนนึ่งมะนาว เสร็จแล้วจ้า ชิมเมือง แซ่บ แซ่บ